สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อง พัทนีย์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับต้องคุยผมจะมาเจาะประเด็นที่หลายคนสงสัยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่กับการที่จะมีการตรวจเพศนะครับของทางด้านเธอคนนี้นะครับหรือว่าเขาคนนี้สำหรับทางด้านของ Nguyễn Thị Bích Tuyền นะครับหรือว่าตู้เย็นที่แฟนๆเนี่ยเรียกกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับนักกีฬาหรือว่านักตบลูกยางของเวียดนามคนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแน่นอนว่าในประเด็นนี้นะครับมันก็มีหลากหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรผมมาเจาะก่อนแล้วกันนะครับจากในเรื่องของสถิตินะครับในเกม ซี วี League นัดสุดท้ายในสัปดาห์ที่สองที่ผ่านมานะครับอันนี้แบบเรียกว่าสถิติแบบเต็มๆถ้าเราไปดูเนี่ยในเรื่องของแต้มนะครับสูงมากๆนะครับสำหรับทางด้านของ Nguyễn Thị Bích Tuyền นะครับทำไปเนี่ยสี่สิบห้าแต้มในเกมที่เจอกับสาวไทยของเราจนเอาชนะไปได้สามต่อสองเซตนะครับเฉลี่ยเนี่ยเซตละเก้าแต้มเลยนะทีนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของความน่าสงสัยถูกไหมหลายคนก็จะบอกอ่ะไปดูสถิติแบบเจาะๆกันหน่อยอ่ะอันนี้คือสถิตินะครับแบบรวมๆนะครับทุกเซตอ่ะผมให้ดูเจาะให้ด้วยนะครับทุกเซตนี่คือสี่สิบห้าแต้มนะครับจากการที่เธอเนี่ย attack ใส่สาวไทยของเราทั้งหมดเจ็ดสิบสองครั้งนะครับและกลายเป็นทั้งหมดสี่สิบสามแต้มนะครับการ attack นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตีขนาดนี้ยอมนะครับยอมแล้วก็มีการบล็อกไปอีกสามโอ้โหต้องถือว่าผมว่ามันมันเกินเบอร์และเกินไปอ่ะในความรู้สึกของเรานะอาจจะเป็นมุมมองของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแล้วกันนะครับแต่หนึ่งสถิติที่น่าสนใจเนี่ยก็คือในเรื่องของเซตที่ห้านะครับเซตที่ห้ารายละเอียดเจาะลงไปตรงนี้มีไฮไลท์ไว้อยู่แล้วนะครับเซตที่ห้าเนี่ยต้องบอกว่า Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยโอ้โหทำแต้มแบบสุดยอดอะลองดูสิทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบแต้มนะครับจากสิบหกแต้มที่เวียดนามได้ในเซตที่ห้าอ่ะคุณลองคิดดูแล้วกันว่ามันต้องเยอะขนาดไหนอะที่แบบจะทำได้ขนาดนี้ถูกไหมมันก็เลยเป็นเรื่องที่มาว่าเฮ้ยเราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะดูเกินเบอร์ไปหรือเปล่าในการที่เล่นกับนักวอลเลย์บอลหญิงหลายๆคนหลายๆทีมที่มันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นทีนี้เนี่ยผมก็ไปหาในเรื่องของสถิติมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะไอ Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยมันเคยทำแต้มมากกว่านี้หรือเปล่าอ่ะอันนี้หลายคนสงสัยเหมือนกันเชื่อไหมซึ่งผมก็ไปหาคำตอบมาได้นะครับจากจากสิ่งที่ผมเจอแล้วกันผมใช้คำนี้จากสิ่งที่ผมเจอแล้วกันมันก็มีในเรื่องราวของ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของสกอร์ครับ ในเรื่องของสกอร์ที่แบบเขาเคยทำได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมไล่ดูเนี่ยดูตรงนิ้วผมนะ เขาเคยทำไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในเกมที่เล่นนะครับ ให้กับทางด้านของนินบินโดเวโกในปี สองพันยี่สิบสอง นี่ยังเป็นสถิติสูงสุดในโลกนะ ณ ตอนนี้เท่าที่ผมหาได้ คือทำแต้มในเกมเดียวเนี่ยถึง หกสิบเอ็ด แต้ม อ่ะ เพื่อนๆดู หกสิบเอ็ด แต้มนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมหาได้นะ ต้องบอกว่าณตรงนี้เนี่ย สี่สิบห้า แต้ม แม่งคือเรื่องเด็กๆไปเลยนะครับ สำหรับทางด้านของตู้เย็นคนนี้นะครับ ซึ่ง โอ้โห ผมแบบใช้คำว่ามันเกินไปไหมอะกับนักกีฬาหญิงเนี่ยที่จะทำแต้มได้มากขนาดนี้นะครับ ผมเคยไปดูเกมที่มีสถิติการทำแต้มรวมกันสูงที่สุดเนี่ยของ FIVB เลยเนี่ย มันเคยมีไหลไปขณะที่ชนะกัน สี่สิบหกต่อสี่สิบสี่ แต่ในวันนั้นน่ะก็ไม่มีนักกีฬาคนไหนที่ทำแต้มได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องที่ผมมาเกริ่นให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก่อนว่าเฮ้ยข้อมูลของตู้เย็นเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะนะครับ ทีนี้ล่ะในการดำเนินการของผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยเขามีการคิดอย่างไรกันบ้างอ่ะผมไปรับน้องๆมาผมก็เจอกับท่านนายกสมพรใช้บรรยางนะครับ ก็ลองไปฟังหน่อยว่าในเรื่องนี้เนี่ยแกมีความคิดเห็นอย่างไรก่อนที่จะไปพูดต่อในเรื่องนี้ที่ผมจะมาเล่ารายละเอียดรวมถึงกฎนะครับของ FIVB ในเรื่องของการตรวจเพศเป็นอย่างไรอ่ะไปฟังเสียงของท่านก่อน
ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มาเข้ามาจริงจังกับเรื่องอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้หลายประเทศนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ในเมื่อยังไม่มีมาตรการหรือยังไม่มีข้อชี้ขาดนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ เราก็คงเราก็ต้องยอมรับอะนะครับ ว่าเขาก็อยู่ในกฎกติกาที่ในเมื่อเปิดโอกาสให้เขาเล่นได้ เราก็ต้องให้เขาเล่นนะครับ ส่วนว่าจะเป็นคิดกันอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยเราก็คงต้องปล่อยให้เป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆนะครับ ทางฝ่ายการแพทย์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย หรือทางส่วนของสหพันธ์โลกเนี่ยก็คงก็เราต้องคงฟังเขานะครับ ซึ่งก็ทราบมาว่าเขาก็เขาก็มีความมีความคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าอาจจะต้องมีการตรวจเพศกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นผู้ที่เขารับผิดชอบนะครับ ในส่วนของเราในฐานะสมาคม เราก็คงต้องในเมื่อเงื่อนไขเขาให้ เราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขา เราคงไปจำกัดไม่ได้นะครับ เราคงไปเรียกร้องไม่ได้ ยกเว้นจะมีการแสดงความคิดเห็นก็เป็นเรื่องเรื่องความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ใช่เป็นความคิดเห็นเชิงระบบ หรือเชิงกฎกติกานะครับ อันนี้เราเราก็คงต้องต้องยอมรับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนก็พิจารณาได้นะครับ ว่าอะไรมันเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะกีฬามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ในเมื่อกติกามันให้นะครับ เปิดโอกาสให้เขาเขาเล่นเราก็ต้องยอมรับนะครับในกติกาที่เกิดขึ้น
<laughs> เอาล่ะ นั่นก็คือเสียงของนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ถ้าพูดตรงนี้นะ ผมมองในมุมผมแล้วกัน ก็อาจจะมีการดำเนินการเร็วๆนี้ในการที่เรียกว่าจะตรวจในเรื่องนี้แบบจริงจัง ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นะครับที่เพื่อนๆดูไปเนี่ย ท่านนายกหรือคุณสมพรใช้บางอย่างเนี่ย แกบอกในเรื่องกฎ ทีนี้แหละผมจะมากางกฎให้กับเพื่อนๆได้ดู นะครับ ผมจะมากางกฎกับเพื่อนๆให้ดูนะครับ มาดูในเรื่องกฎหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ผมกางกฎมาให้ดูนะครับ มันมีในเรื่องของการพูดถึงเพศสภาพเหมือนกันนะครับ สำหรับกฎของ FIVB อันเนี้ยมันอัปเดตล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการพูดว่ามันกฎนี้มันมายังไงนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันมีวิธีการอย่างไร เขาพูดถึงนะครับ ถึงขนาดเนี่ยไปถึงเรื่องของการข้ามเพศเลยนะเพื่อนๆ ที่ผมไปดูมา ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆแล้วกัน ณ ตรงนี้อาจจะไม่ทำเป็นสไลด์นะ ผมจะไล่เรียงไป เปิดวิดีโอไปแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ ในเรื่องของของกฎของเพศสภาพที่ทางด้านของ FIVB เนี่ยเขาตั้งกฎขึ้นมาเนี่ย ผมไปไล่เรียงมาในการดูนะครับ เขาไล่เรียงมาแบบนี้ครับ เขาบอกว่าวัตถุประสงค์เองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยในการตรวจเพศสภาพหรือว่าในการระบุเพศนะครับ ข้อแรกเนี่ย เพื่อนะครับ declare ว่าคนคนนั้นเนี่ย ควรจะเล่นในระดับไหนนะครับ สองนะครับ เพื่อจะให้เกิดความสมดุลในการที่จะลงเล่นกับคู่แข่งอื่นๆนะครับ และเหมาะสมกับแต่ละประเภทที่ลงแข่งขันนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ย เขาบอกว่าเบื้องต้นนะครับ การ จัดประเภทของเพศของผู้เล่นที่จะลงเล่นในการแข่งขันต่างๆเนี่ย ก็จะถูกเริ่มต้นนะครับ โดยสหพันธ์นานาชาติต่างๆ ผ่านสูติบัตรหรือใบเกิดนะครับ ของเพศของผู้เล่นคนนั้น ซึ่งจะลงทะเบียนครั้งแรกกับ วอลเลย์บอลนะครับ ว่าจะไปเพศไหนนะครับ เขาจะมีอีกว่าตอนลงเนี่ย ถ้าสูติบัตรมันไม่ตรงกับกับในประเภทที่ลงเนี่ย มันก็จะถูกจำกัดทันทีนะครับ ทีนี้ล่ะ มันมีในเรื่องนี้ด้วยครับ มันมี change of gender นะครับ หรือว่าเรื่องราวของการเปลี่ยนเพศ อันนี้ผมน่าสนใจตรงนี้ ไอ้เรื่องราวของการเปลี่ยนเพศเนี่ย ตามตามที่เขาระบุไว้นะครับ มันมีอยู่นะครับ เพื่อนๆ ที่เขาเขียนว่า change of gender เนี่ย มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า change of gender มันคืออะไร ตามกฎที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วกันนะครับ อันนี้เท่าที่ผมไปแบบ อ่านขึ้นมานะครับ เขาบอกว่า อ่า เบื้องต้นนะครับ ถ้าจะตรวจนะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นรายการที่แข่งขันโดยการจัดของ FIVB ในการแข่งขันระดับโลกนะครับ หรือการแข่งขันต่างๆ ที่จัดขึ้นโดย FIVB นะ ย้ำที่จัดขึ้นโดย FIVB ดังนั้นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้ามันเป็นรายการที่จัดขึ้นในแต่ละภูมิภาค FIVB ครับเขาไม่สามารถที่จะเข้ามากำหนดได้ เพราะเขาจะปล่อยให้ทางด้านของสหพันธ์หรือสมาพันธ์ในทวีปนั้นเนี่ยเป็นคนจัดการกันเอง อย่างในเอเชียเนี่ยเราดูแลโดย AVC ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีของฝากฝั่งสหพันธ์เอเชียนะครับ ทีนี้ล่ะในเรื่องกฎของเขาที่เขาอธิบายนะครับในเรื่องนี้เนี่ยในการที่จะประเมินเพศสภาพนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ การวิเคราะห์โดยรวมอันนี้ผมมองกฎของ FIVB นะย้ำว่าของ FIVB นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาจะดูสรีระทางร่างกายนะครับ ปัจจัยส่วนสูงน้ำหนักค่า บี เอ็ม ไอ หรือมวลกล้ามเนื้อของร่างกายนะครับนะครับ อันนี้เขาพูดถึงเรื่อง change การเปลี่ยนเพศนะ ก็คือในเรื่องของปัจจัยนะครับทางการแพทย์ในการผ่าตัดระดับฮอร์โมนของเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรนคืออะไร มันคือฮอร์โมนที่เรียกว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อทั้งชายและหญิง คือจริงๆมันจะมีมากในเพศชายนะครับก็คือในการวัดมวลกล้ามเนื้อพัฒนาค้นพบต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำหนดขึ้นมาว่าถ้ามันมีมากเกินไปมันน่าสงสัยก็สามารถตรวจได้นะครับ ทีนี้ล่ะมันมีเรื่องของการคณะกรรมการของการตรวจในการตรวจหาของ FIVB เนี่ยมันมีอยู่ว่าถ้าจะตรวจเพศนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยหรือจำแนกให้ได้จากการที่เขาเปลี่ยนเพศมา ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดแปลงเพศหรืออะไรก็ตามเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้คณะกรรมการสามคนในการที่เข้าไปตรวจครั้งนี้นะครับ คนแรกคือใครคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ครับ ซึ่งคนคนนี้ต้องได้รับการแต่งตั้งจาก FIVB นะครับ และก็มีนักกีฬาหนึ่งคนนะครับที่จะได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดของพวก player ที่เขาจัดตั้งสมาคมขึ้นมาจาก FIVB หนึ่งคนนะครับ และก็ต้องมีสมาชิกนะครับ ชายหรือหญิงอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งโอ้โหมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ ย้ำนะครับ มีคณะกรรมการจาก FIVB หนึ่งคนด้านกฎหมายนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์หนึ่งคน และนักกีฬาหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของสหพันธ์นักกีฬาจาก FIVB รวมสามคน ต้องมีทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ นั่นคือกฎที่เขาว่าไว้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมีสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ ชายไปหญิงหญิงไปชายเนี่ยมันมีข้อกำหนดอยู่นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่า คือตรงนี้เขาไม่ได้ระบุว่ามันจะต้องมีผ่านพ้นไปแล้วกี่ปีนะครับ แต่ผมได้ยินมาแว่วๆก็คืออาจจะมี สามถึงสี่ ปีขึ้นไป ถ้ามันมีนะ อันนี้ถ้ามีการเปลี่ยนเพศนะครับ ได้ครับ ทีนี้ล่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่ากฎนี้เนี่ยในการตรวจเพศนะครับ ผมไปดูจาก FIVB เนี่ยเขาย้ำอีกทีว่าจะใช้กฎบังคับนี้เฉพาะการแข่งขัน FIVB จัดขึ้นในการแข่งขันระดับโลก หรือว่าการแข่งขันอื่นๆที่ FIVB เป็นคนจัดนะครับ และระดับการแข่งขันระดับสโมสรระดับชาติ หรือในภูมิภาคต่างๆที่ผมบอกเขาจะยื่นมาตรการให้นะครับ กับทางด้านของแต่ละภูมิภาคจัดการเอง ดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าถ้าจะเข้ากฎนี้ ก็จะมาเข้ากฎในช่วง World Championship ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในไม่อีกกันวันนี้ที่เวียดนามกำลังจะลงแข่งขันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นข้อสงสัยอยู่ว่าสุดท้ายแล้ว Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยแกจะมาร่วมทัพร่วมทีมหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมบอกไปกฎเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันเป็นกฎนะครับที่ เข้าข่ายเลย ถ้ามีความสงสัยต่างๆ และ มีคนแจ้งไปทาง FIVB นะครับ FIVB เข้ากฎครับ เพราะรายการนี้มันเป็นการจัดโดย FIVB และ Volleyball World นะครับ ดังนั้นสามารถ ตรวจได้นะ อันนี้ผมมองอย่างนี้นะ ซึ่งมันมีกระแสข่าวอีกว่าทางด้านของฟากฝั่งเวียดนามอาจจะไม่ส่ง Nguyễn Thị Bích Tuyền มา ในในการแข่งขันในช่วง อ่า World Championship หรือเปล่า อันนี้ผมใช้คำว่าหรือเปล่านะ เพราะถ้าเกิดมันเข้ากฎนี้เนี่ยเขาก็จะถูกตรวจทันทีนะครับ ถูกตรวจทันทีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกฎที่ผมต้องมาอธิบายให้ฟังว่า เฮ้ย สิ่งที่นายกสมาคมพูดไปเมื่อกี้ มันมีกฎอยู่จริงๆนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันต้องมีการเรียกร้องจากทีมใดทีมหนึ่ง ที่สงสัยนะครับ เพื่อแจ้งเรื่องไปให้เขาเข้ามาตรวจสอบนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อมาชี้แจงกับเพื่อนๆว่ามันต้องคุยกันว่าเฮ้ยมันมีกฎจริงๆเว้ยมันสามารถตรวจได้จริงๆนะครับ ทีนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของ feedback ก่อนแล้วกันหลังจากที่เขาแบบคว้าแชมป์นะครับ ไอเรื่องของอ่า ซี วี League ได้มันมี feedback อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมี feedback อะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะผมพาไปดูอ่ะผมก็ไปดูใน เว็บไซต์หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของเวียดนามเขานี่แหละนะครับที่เขาแบบใช้คำว่า นำมาพูดคุยเลยล่ะ ว่าเนี่ยเออเนี่ย Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยสุดยอดเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับทำแต้มสูงสุดพาทีมคว้าแชมป์ ได้ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ไม่เคยชนะไทยมาเลยแปดสมัยนะครับคว้า แชมป์ได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่มีรายการนี้นี่ก็เป็น feedback โอ้โหมีแฟนวอลเลย์บอลเนี่ย ไปเรียกว่าไปขอถ่ายรูปเขาหลังจบเกมเยอะมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางบางเว็บไซต์แล้วกันเพื่อนๆมันก็จะมาขิงนะครับใช้คำว่าเขาก็จะมาขิงในเรื่องราวของ ฝั่งเราเหมือนกันนะครับในเรื่องราวของฝั่งเราเหมือนกันว่าแบบ แม่มันก็ ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ใช้คำว่าเนี่ยตอนนี้นะ Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยโอ้โหเขา ขึ้นไปถึงระดับโลกอ่ะขึ้นถึงระดับโลกเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกมันมีหลายอันผมก็เลยต้องนำมา ให้พูดคุยนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นใช้ว่าเป็นเว็บไซต์นะครับที่เขาตีบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทางด้านของ Nguyễn Thị Bích Tuyền นะครับ ขึ้นนะครับไปรั้งนะครับอันดับสิบหกนะครับ ของการเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในรอบปี สองพันยี่สิบห้า จากการจัดอันดับนะครับของฟากฝั่ง อ่า Volleyball Box นะ Volleyball Box นะครับ ซึ่งหรือว่าทางเรียกเขาเรียกว่า Volley Box นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดตามตารางคะแนนเนี่ยเธอขึ้นไปติด top ร้อยก็คือเธอติดอยู่ที่อันดับ แปดสิบห้า ของโลกจากการจัดอันดับคะแนนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเธอมี หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสองห้า คะแนนจากการทำผลงานต่างๆในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไอ้เว็บเนี้ยเขาบอกว่าเขาขึ้นไปรั้งอันดับที่ สิบหก นะครับ ดีที่สุดในเอเชียอ่ะจริง ซึ่งผมไปดูมาในตำแหน่ง B หลัง ย้ำว่าในตำแหน่ง B หลังนะครับ ถูกว่านำเสนอว่าเธอเนี่ยหรือเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของสถิติดีที่สุด เออ อันเนี้ยผมไปดูมา มันก็โอ้โหใช้คำว่าอวยสุดๆแบบเหมือนกันอะว่า Nguyễn Thị Bích Tuyền โคตรสุดยอดนู่นนี่นั่นพาทีมคว้าแชมป์ชนะไทยได้เป็นครั้งแรกในรอบเป็นสิบ สิบปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยมันตีข่าวอย่างนี้เนี่ยคิดดีๆนะ เพราะว่ามันมี feedback เพราะว่าหลายๆอย่างพอคนเริ่มสงสัยเนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องราวของคนที่แบบไปขุดคุยมีคนส่งเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไปดูมา ทีนี้หลายคนอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยอาจจะต้องมาให้เตือนกันหน่อยว่าเธอเป็นใครมาจากไหนแล้วกัน Nguyễn Thị Bích Tuyền เนี่ยเกิดนะครับในปี สองพัน แล้วกัน ผมใช้คำนี้ไม่ต้องบอกหมดนะครับ และเก้าเนี่ยขึ้นมาติดทีมเนี่ยทีมชาตินะ ผมจำว่าทีมชาติก่อนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็คือซีเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเธออยู่ในชุดนั้น ซึ่งเขาก็แพ้เราไปด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยซีเกมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอขยับขึ้นมาเล่นเรื่อยๆกับทีมชาติชุดใหญ่ และมาเฉิดฉายจริงๆเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เหมือนว่าจะได้ลงเต็มๆเนี่ยในรายการในเรื่องของ Asian Nation Cup นะครับ รวมถึงทางด้านของในการแข่งขันของศึก ซี วี League ด้วยเพิ่งจะเข้ามาเล่นไม่นานมากนะครับ น่าจะมาเริ่มเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ สำหรับทางด้านของ Nguyễn Thị Bích Tuyền นะครับ เพราะว่ามันก็ถูกสงสัยมาตลอดว่า เอ๊ะ ตกลงเพศมัน มันใช่ไหม มันยังไงนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าผมในส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็มองว่า เฮ้ย มัน มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ กับในเรื่องแต้มที่ทำในเรื่องของสภาพร่างกายของเธอเนี่ย ซึ่งอ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะมีการเรียกร้องเกิดขึ้นหรือไม่ ย้ำนะครับว่าในศึก World Championship เนี่ย เวียดนามเองเนี่ยเขาอยู่ใน ใน ใน World Championship นะ อยู่ในกลุ่มที่แบบได้ลงเล่นแน่นอนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไปไล่ให้นะครับ คือเวียดนามเนี่ยจะอยู่ใน ใน ในกลุ่มที่เรียกว่าไม่ได้ยากไม่ได้เย็นมากด้วย ผมไปไล่ดูให้นะครับ เวียดนามจะอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับโปแลนด์ เยอรมัน เคนยา และเวียดนามนะ อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะต้องมีการ ถ้ามันมีความผิดแปลกอะไรแบบเนี้ย มันจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งครับ น่าจะไปร้องเรียนและอาจจะตรวจได้ ทีนี้มันต้องดู feedback แล้ว ว่าเขาจะ จะเรียกว่าใช้คำว่ามีเกิดขึ้นไหมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับสำหรับกรณีที่แบบเล่ากฎไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือหลังจากนี้เนี่ยมีเวลาอยู่นะครับ ประมาณก่อน สิบ วันเนี่ย เขาจะส่งชื่อทางด้านของ Nguyễn Thị Bích Tuyền มาแข่งขันหรือเปล่า ซึ่งผมได้ยินข่าวย้ำนะครับว่าอาจจะไม่ส่งมา ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและตั้งคำถามกับเราต่อไปนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้ จะถูกตรวจไหม กฎมันเริ่มเข้าแก๊ปแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หรือว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยกับเรื่องราวอันนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks กดไลค์ กดแชร์ ทุกอย่าง หรือว่าจะกดเรียกว่าสนับสนุนค่ากาแฟกันมาก็ได้กับคอนเทนต์ที่ผมทำ อันนี้ผมพยายามขุดข้อมูลที่ดีที่สุดมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ตลอดการแข่งขันตลอดปีนี้ยังติดตามข่าวสารอัปเดตกันได้กับต้อง พัทนีย์ในทุกๆช่องทางนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับประเด็นนี้ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าที่น่าสนใจมีอะไรติดตามกันได้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.